จะทำเมนูง่ายๆนะครับ ผัดมะเขือยาว ใส่น้ำมันหอยนะครับ วัตถุดิบมีแค่นี้นะครับ มะเขือยาว โหระพา พริกสดกระเทียมครับ ต่อไปก็วิธีการทำครับ ครับขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่พริกกระเทียมครับ เจียวพริกกระเทียมให้หอมนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือยาวครับ ครับ เมื่อผัดได้ที่แล้วต่อไปก็ปรุงรสนะครับ ใส่มันหอยครับเต้าเจี้ยวครับซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ ครับ แล้วก็ผัดครับ เดี๋ยวได้ที่เราก็ใส่โหระพาเป็นอันเสร็จครับ ครับ สุดท้ายโหระพาครับ ครับ เมนูง่ายๆ ผัดมะเขือยาวใส่น้ำมันหอยนะครับ